สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับเซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกนะผมทางช่องฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋นะผม วันนี้ก็ กลับมารีวิวรถอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะผมที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะผม วันนี้ก็มีรถมารีวิวนำเสนอนะผมกับตัวที่อยู่ด้านข้างนี้ เป็น XLT Gear Auto นะครับผมตัวนี้ วันนี้เราก็มีแนวทางการแต่งวันนี้เป็นแบบ แนวสปอร์ตเป็นแบบ Wildtrak นะผมแต่ว่าใส่หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สำหรับตัวที่อยู่ด้านข้างนี้เป็นตัว XLT Gear Auto นะผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะผม เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร วี จี Turbo Intercooler นะผมตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์ หก สปีดนะผมตัวนี้ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยก็คือตัว ROM นะผมตัวเสถียรภาพการการพลิกคว่ำแล้วก็ ระบบ เอ บี เอส การล้อล็อกแล้วก็ อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกนะผมพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็ตัวระบบช่วยโทร ฉุกเฉินนะครับตัวนี้ ชุดแต่งเนี่ยมาในแนวสปอร์ตเป็นแบบ หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น แบบ Wildtrak นะผมตัวนี้แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะผมจะก็จะดูแปลกตานะผมสำหรับ ลูกค้า ที่ แต่งในแนวสปอร์ตของ Wildtrak นะผมตัวนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองตามไปดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวค่อย มาดูชุดแต่งของคันนี้ว่า คันนี้เราจัดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผมเดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราดูรอบๆตัวรถ ของ XLT คันนี้ไปแล้วนะผมทีนี้เราลองมาดูชุดแต่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะผมว่า คันนี้เราใส่อะไรบ้างสำหรับตัว XLT คันนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ด้านบนฝากระโปรงกันเลยคันนี้เราใส่ให้เป็นสกู๊ปนะครับผมเป็นทรงเตี้ยนะผมพร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถก็คือตัวสีน้ำเงินนะผมตัดด้วยสีดำด้านตรงกลางนะผมพร้อมกับตัว กระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าที่เป็นสีเดิมก็คือสีดำเงาใส่ตัวอะคริลิกเรนเจอร์สีขาวเพิ่มเติมให้พร้อมกับใส่ตัวรางผึ้งนะผมเพิ่มเติมไปแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สามจุดแล้วก็ตัว เอ่อ FORD นะผมตัวนี้ที่เป็นสามมิติเพิ่มเติมเข้าไปแล้วผมเป็นสี ดำขอบขาวนะผมตัวนี้ ต่อมาในส่วนของตัวไฟหน้า ไฟหน้าเราใส่ครอบไฟหน้าให้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะผมตัวกันชนด้านหน้าเราเปลี่ยนให้นะผมจากเดิมที่มาจากโรงงานถอดออกตัวนี้ใส่เป็นตัวกันชนหน้าทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะผม สัญลักษณ์หลักๆเลยของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะผมก็จะเป็นตัว ไฟหน้ารูปตัว C ตัวนี้นะผมอ่าที่เป็น แอล อี ดี ตรงนี้เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างที่เป็นสี ดำด้านแบบนี้นะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัว ครอบนะครับผม ครอบแข็งนะครับผมกันหินตัวนี้ด้านล่างนะครับผมตัวนี้อ่าแบบนี้เลยสำหรับตัวเอ่อ XLT คันนี้ที่เราใส่ตกแต่งให้ด้านหน้านะผมเดี๋ยวลองไปดูทางด้านข้างต่ออีกนะครับ เรามาดูต่อทางด้านข้างตัวรถของตัว XLT คันนี้นะผมที่เราแต่งให้กับลูกค้านะผมต่อจากด้านหน้าเมื่อกี้นะครับผม ตัวสำหรับด้านข้างตัวนี้เราใส่เป็นคิ้วล้อหกนิ้วตัวนี้เป็นคิ้วล้อหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นหมุดหลอกเฉยๆนะผมที่เราติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบที่ไม่มีหมุดก็สามารถบอกได้ตัวนี้พร้อมกับตัวนี้เรายิงซิลิโคน รอบๆตัวคิ้วล้อให้กับลูกค้าเก็บงานให้อย่างละเอียดนะผมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ล้อแม็กเราใส่ให้เป็นของยาชิโยดะนะผมตัวนี้ก็เป็นลาย Extreme นะผมตัวนี้ ก็เป็นแบบก้านหกก้านพร้อมกับตัวยางมอนสเตอร์นะผม ตัวนี้ล้อเป็นขนาดขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้ที่เราแถมให้กับลูกค้าเลยเพื่อที่เราแต่งสไตล์แบบ Wildtrak ก็คือล้อสิบแปดนะผมตัวนี้ ต่อมาในส่วนของตัว ด้านข้างตัวรถนะครับก็เราก็ ใส่เบ้ากันรอยมือเปิดให้กับลูกค้าทั้งสี่ ทั้งสี่บานเลยนะครับผมของประตูนะครับ ส่วนในส่วนของตัว ขอบประตูนะครับผมตัวนี้ก็ ตัวนี้จัดทำให้เป็นตัวสีโครเมียมนะครับที่ทำให้กับลูกค้าแล้วก็ติดฟิล์ม เซรามิกให้รอบคันนะครับผมอย่างดีนะผมตัวนี้เปอร์เซ็นต์ความเข้มอยู่กับ การเลือกของลูกค้านะครับต่อมาด้านบนก็ติดเป็นตัวราวหลังคานะครับผมทรง Wildtrak นะผมตัวนี้แต่ว่าเป็นสีดำ นะครับแล้วก็ด้านหลังติด sport bar แบบ Wildtrak ให้เลยตัวนี้นะครับตัวนี้พร้อมกับทำสีให้เหมือนกับของแท้ที่มาจากโรงงานเลยตัวนี้ แล้วก็ยังมีตัวคิ้วล้อด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูทางด้านท้ายต่ออีกทีนึงนะครับมาในส่วนของตัวท้ายรถคันนี้กันเลยนะผมก็สำหรับตัวท้ายรถคันนี้นะผมของ XLT นะผมเราก็ติดเป็นชุดครอบไฟท้ายให้นะผมทั้งสองข้างนะผมที่มีตัว อักษรเรนเจอร์นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวเบ้า ก็ลอยมือเปิดท้ายนะผมตัวนี้เป็นแบบรูปปลายดาบนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนในตัวของกันชนท้ายนะผมกันชนท้ายเดิมเราถอดออก ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะครับผมตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้นะผม ตัวเซ็นเซอร์เดิมยังอยู่ทั้ง สี่ จุดนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวกันชนตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กันชน แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี เวลาถอยด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีห่วง ห่วงลากจูงให้นะครับทั้งสองข้างตัวนี้ กันชนท้ายก็แข็งแรงนะครับผมแน่นหนาทนทานนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองไปดูต่อภายในกับตัว XLT คันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูออปชั่นภายในกันเลยดีกว่านะผมสำหรับตัว XLT คันนี้นะผม ก็เริ่มตั้งแต่ตัวพวงมาลัยที่บอกไว้นะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงเห็นไหมครับเนี่ยมีน้ำหนักเบานะผมตัวนี้ก็บังคับง่ายนะผมไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีนะผมก็สามารถขับขี่ได้นะผม สำหรับรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะผมก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับผมตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ตั้งแต่กระบะตอนเดียวไปจนถึงตัวเอเวอเรสต์หรือว่าตัวเอ่อ แทปเตอร์นะครับผม ตัวนี้นะครับผม พร้อมกันนี้ก็ยังมีตัวปุ่มสั่งงานเครื่องเสียงนะครับผมบนพวงมาลัยด้วยตัวนี้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็สำหรับตัว XLT เองเนี่ยยังมีเพิ่มเติมมาก็คือจะมีตัวล็อกความเร็ว แล้วก็ตัวจำกัดความเร็วด้วย แล้วก็จะมีตัว โหมดนะครับผมโหมดต่างๆที่เวลาเราดูก็คือ โหมดน้ำมันหรือว่าโหมดเอ่อ จับทริประยะทางหรือว่าจับเวลานะครับผมจากระยะทางหนึ่งไปถึงระยะทางหนึ่งนะผมก็จะมี อยู่ในตัว ปุ่มสั่งงานบนพวงมาลัยตัวนี้เลยนะครับผมส่วนในหน้าจอของตัวจอ Android แปด นิ้วที่มาจากโรงงานก็เป็นระบบสัมผัสสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ หรือว่าถ้าเราใช้ ระบบของ Apple นะผมก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้เลยที่ช่องสาย ยู เอส บี นะครับผมช่องสายเสียบ ยู เอส บี นี้นะผมก็ แอปของตัวเอ่อ Apple เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในตัวหน้าจอ หน้าจอของ แปด นิ้วของตัว XLT นี้เลยนะผมก็สามารถเปิดผ่านหน้าจอนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Google Map หรือว่า จะเปิดดู ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ได้นะผมแต่ว่าภาพภาพของตัว YouTube ยังไม่ได้ขึ้นนะผมตัวนี้ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์หก speed อัตโนมัติเนี่ยผมขับขี่ง่ายสบายปลอดภัยนะผมแล้วก็ ตัวนี้แอร์ก็ยังเป็น มีระบบแบบตัว ออโต้ด้วยก็คือออโต้ก็คือ เวลารถเราจอดอยู่ร้อนๆเนาะแล้วก็ขึ้นมาเราอยากจะเปิดแอร์เปิดพัดลมให้แรงเราไม่ต้องไปเปิดตัวพัดลมหรือว่าตัวนี้ทั้งสองตัวเราเปิดแค่ตัวเดียว นะครับผมตัวพัดลมก็จะเร่งให้เราสุด แล้วพอเราได้ความเย็นที่ต้องการเราก็เป่านะผมตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากนะผม ถ้ายังไงนะผมลูกค้าท่านใดสนใจนะผมในรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตาม ก็สามารถทักเข้ามาได้ทางช่อง YouTube Ford แจกแหลก by จ๊ะเอ๋หรือว่าจะเป็นเพจฟรีดาวกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ หรือว่าจะเป็น add LINE เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเอกสารอาชีพต่างๆนะผมหรือว่าแนวทางในการแต่งรถนะผมก็สามารถสอบถามได้นะผม ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็ช่วย ฝากกดแชร์กดไลค์และ subscribe ติดตามไว้ด้วยนะผมเผื่อ ว่าเป็นกำลังใจเวลาผมทำคลิปหรือว่า ลงคลิปนะผมก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนคนอื่นนะผมเผื่อว่ามีโปรโมชั่นหรือว่าชุดแต่งใหม่ๆ มานำเสนอนะผม ถ้ายังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ